สวัสดีครับเพื่อนๆชาว บี บี Superbike นะครับ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เป็น Honda CB หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ สีไตรคัลเลอร์นะครับ คันนี้ขอบอกเลยนะครับว่าสวยมากๆเลยนะครับ อ่าเรามาดูสภาพภายนอกของตัวรถกันนะครับผม เป็นไงครับล้อสีทองนะครับ อ่าสภาพบอดี้นะครับ โครงสีเนี่ยสวยมากเลยนะครับไร้ริ้วรอยเลยนะครับเบาะไม่มีขาดนะครับ อันนี้ท่อลั่นๆเลยนะครับ อ่า มีกันล้มมีท้ายสั้นนะครับคันนี้ แต่งมาเต็มลำเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูสภาพกันนะครับผม อ่าสภาพตัวรถนะครับไร้ริ้วรอยเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับใกล้ๆเลย นี่ครับ สวยจริงๆครับคันนี้ขอบอกเลยนะครับเพื่อนๆ อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไมล์กี่กิโลนะครับ อันนี้มีครอบถังเคฟล่านะครับผม นะครับ คันนี้นะครับไมล์นะครับ ไมล์อยู่ที่ สามหมื่นสี่พันหกร้อยแปด กิโลนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาเบิ้ลเครื่องดูนะครับผม เพื่อนๆใครที่มองหาอยู่นะครับคันนี้ไม่พลาดเลยนะครับ ขอบอกนะครับ สวยมาก เราพบกันครับสวัสดีครับ